สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับปาท่องโก๋นั่นเองนะคะสูตรนุ่มนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะไม่อมน้ำมันค่ะทิ้งไว้นานก็ไม่แข็งนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะมาผสมในส่วนของของแห้งกันก่อนนะคะแป้งทำขนมปังค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างกระจายตัวเข้ากันดี จากนั้นพักเอาไว้ค่ะ ในอ่างผสมนะคะนมค่ะ น้ำค่ะ ไข่ไก่นะคะผสมให้เข้ากันนะคะแล้วชั่งนะคะครึ่งฟองหรือยี่สิบห้ากรัมค่ะ จากนั้นนะคะเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ยีสต์ค่ะ ผสมให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะใส่ส่วนผสมที่เป็นส่วนของของแห้งลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะจนส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะนวดต่อด้วยมือนะคะ แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ติดมือมากนะคะ จากนั้นนะคะใส่เนยค่ะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะไม่ต้องเติมแป้งเพิ่มแต่อย่างใดนะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปในแป้งนะคะ ใช้วิธีนวดสลับฟาดนะคะแป้งก็จะเนียนเป็นก้อนไวนะคะแป้งไม่ค่อยติดมือเท่าไหร่นะคะ เราสามารถนวดจนเนียนได้เลยนะคะใครใช้เครื่องจะนวดจนฟิล์มก็ได้นะคะ ใช้นวดสลับฟาดนะคะจะขึ้นฟิล์มไวมากนะคะ เปิ้ลนวดนะคะประมาณ ยี่สิบ นาทีใช้วิธีฟาดทบฟาดทบแบบนี้นะคะ จะดึงแป้งให้ดู เขาก็ไม่ได้ติดมืออะไรเยอะนะคะ อืม นวดได้ประมาณ นี้นะคะ ไม่ได้เป็นฟิล์มอะไรเยอะนะคะ แค่โดเนียน เดี๋ยวเราจะพักแป้งเลยนะคะ ระยะเวลาพักแป้งนะคะ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ถ้าบ้านไหนอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าบ้านไหนอากาศร้อนร้อนจัดๆอาจจะใช้เวลาสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ แต่โดยประมาณก็คือหนึ่งชั่วโมงนะคะ เทน้ำมันพืชนะคะ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆประมาณแบบนี่ครึ่งช้อนชานะคะ ลงในอ่างผสมนะคะ ลูบให้ทั่วกันติดแล้วก็ลูบที่แป้งนิดๆนะคะ กันแป้งแห้งนะคะ จากนั้นนะคะปิดฝาแล้วก็พักแป้งได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะตั้งกระทะแล้วก็น้ำมันเอาไว้เลย เดี๋ยวเราจะโรยแป้งนวลบางๆนะคะ บนโต๊ะค่ะกันติดนะคะ แล้วเอาโด ออกมาค่ะ ยืดค่ะ ไม่ต้องรีดนะคะ ใช้มือเนี่ยแหละยืด อ่ะ เปิ้ลทำเป็นตัวเล็กๆแล้วกัน ตัดเปิ้ลแบ่งเป็น สี่แถวนะคะ แต่เดี๋ยวจะทำทีละแถว ที่เหลือก็จะคลุมผ้าพักเอาไว้ก่อนนะคะ ที่เหลือนะคะ คลุมผ้านะคะ พักเอาไว้แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรา กดเป็นแบนเล็กน้อยนะคะ อ่ะ ตัดนะคะเปิ้ลตัดหนา ประมาณสัก สองเซนหรือหนึ่งนิ้วนะคะ เปิ้ลทำเป็นโกตัวเล็กๆนะ ใครชอบยาวๆก็ได้นะคะ นี่แล้วแต่เลย ถ้วยน้ำเล็กๆนะคะ เอานิ้วจุ่ม ไปจิ้มไปตรงกลางค่ะ ตัวเว้นอ่าชิ้น เว้นชิ้นเนาะ เป็นปกติของปาท่องโก๋นะคะ ก็เอาแป้งมาประกบแล้วกดตรงกลางแบบนี้นะคะ ตรงที่เราแตะน้ำเนี่ย เพื่อให้แป้งเนี่ยเขาติดกัน กดเลยนะคะ นี่แบบนี้ อ่ะ ก็จะเป็นตัวกากบาทแบบนี้นะคะ อ่ะให้ดูแบบนี้นะคะ กดให้ตรงกลางเนี่ยเขาติดกันแล้วก็หัวท้ายเนี่ย อ่ะ ยืดมาหน่อยก็ได้ จะได้สวยๆ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ เช็คอย่างไรว่าน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ ใช้ตะเกียบนะคะ จุ่มลงไปค่ะ ตะเกียบไม้นะคะ เมื่อเห็นฟองอากาศเล็กๆ ผุดขึ้นมาจากปลายตะเกียบนะคะ แปลว่าน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาปาท่องโก๋เราใส่ลงไปทอดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอ สีสวยแล้วเราก็พลิกนะคะ เดี๋ยวทอดสีอ่อนด้วยสีเข้มด้วยเนาะ อ่ะ นะคะ ทอดนะคะ ดูให้สีสวย ใครชอบสีอ่อนสีเข้มก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ชอบ อ่า สุกแล้วเราก็เอาขึ้นนะคะ ขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลย ใครจะไม่ทำเป็นลูกปาท่องโก๋จะทำเป็นสูตรนี้นะคะ จะทำเป็นโดนัททอดก็ได้นะคะ ทานได้เหมือนกันนะคะ น้ำสะเด็ดน้ำมันเราเอาขึ้นได้เลยค่ะ นี่ปาท่องโก๋เปิ้ลนะคะ กรอบนอกนุ่มใน ฟูเบาไม่อมน้ำมันค่ะ ปาท่องโก๋ค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ โอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ